ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า นะครับ ก็เป็นวันหยุดยาววันที่สามเนาะต่อเนื่องกันหลายวันนะครับนี่ก็ทุกท่านก็ไปเที่ยวก็ให้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ กลับไปเริ่มงานใหม่วันจันทร์ได้มีแรงกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นหลายประเด็นมาพูดเนาะคุยกับหลังเกมกับเฮนะครับ วันนี้ไปที่ประเด็นแรกนะครับก็เป็น อ่า สำนัก อี เอส พี เอ็น นะครับให้ให้บทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ยอดกุนซือจากลิเวอร์พูลเนาะก็บอกว่าที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถแข่งขันกับแมนซิตี้ได้ในตอนนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็ ที่แมนซิตี้มีเงินถุงเงินถังในการเซ็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะนะครับทำให้แมนซิตี้ห่างกับลิเวอร์พูลไปขั้นหนึ่งนะครับ แต่จริงถ้าเป็นเฮียมองอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะลิเวอร์พูลเพิ่งจัดเดวิดนูเนสมานะครับ ตั้งแต่เจ็ดสิบล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ ถ้าบอกว่าไม่มีเงินไม่ใช่นะครับ คือ ก็ไม่คิดไม่รู้เหมือนกันว่าเจอร์เก้นคล็อปออกมาสัมภาษณ์แบบนี้ทำไมนะครับ ทั้งที่ตัวเองก็ใช้เงินเยอะนะ ก็ต้องรอต่อไปนะว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพาทีมกลับมาได้ยังไงนะครับ ไปที่เมื่อคืนนะครับ เมื่อวาน ศึกพรีเมียร์ลีกมีสองคู่เนาะ ก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไบรตันไป สองศูนย์ นะครับ ก็เมื่อวานก็มีประเด็นก็คือ อ่าไอแวนโทนี่นะครับ เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะครับ คนแรกนะ ที่แบบยิงประตูเยอะมากเมื่อวานนะนะครับ ยี่สิบ ลูกนะครับ ไม่พลาดเลย สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในสีเสื้อของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สุดยอดมากนะครับสำหรับโอเว่นนะครับผมโทนี่นะ มาถึงประเด็นข่าวของฟิลโฟเดนมากนะครับ ว่าที่ตำนานนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ฟิลโฟเดนนะครับมิดฟิลด์เชิงสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมเกาะอังกฤษครับ ได้บรรลุ สัญญาฉบับใหม่กับทีมเรือใบออกไปแล้ว จนถึงปี สองพันเจ็ด นะโห สุดยอดมากโฟเดนจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กกับซูเปอร์สตาร์นะ ก็สมควรเหมาะโฟเดนนั่นแหละนะ ฟรีด้วยนะครับ จริงให้ สามแสน ก็ไม่น่าเกลียดสำหรับโฟเดนนะ สุดยอดมากนะครับ ตอนนี้ โฟเดน top form มาก เป็นตำนานต่อไปนะโฟเดนนะ เวรกรรมจริงๆนะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ยอดมิดฟิลด์เชิงรับชาวฝรั่งเศสนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยกองเต้ก็ ประสบปัญหาการบาดเจ็บเยอะมากนะครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยหนักเลยนะครับ ซ้อมกับเชลซีนะครับ เจ็บที่แฮมสตริงอีกแล้วนะครับ น่าจะพักประมาณ สาม เดือน ก็ น่าจะชวดเล่นฟุตบอลโลก ที่กาตาร์ครั้งนี้นะแน่นอนครับ แต่จริงๆฝรั่งเศสไม่เดือดร้อนนะ เพราะว่าพวกวาบังกาของแบบเชลซีของเรอัลมาดริดเนี่ยยังโหดอยู่นะครับ สามารถแทนกองเต้ คือกองเต้ก็ไม่เล่นทีมชาติมานานนะ แต่ฝรั่งเศสก็ยังทำผลงานได้ดีโดยที่ไม่มีกองเต้เป็นกลางตัวรับมาแสดงว่าฝรั่งเศสก็ยังมีลุ้นต่อไปนะครับ มาอีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้นี่ขวัญใจเฮเลยครับ เอ็ดดี้ฮาวนะครับ กุนซือหนุ่มของเซกานิวคาสเซิลยูไนเต็ด คือเฮียเอเชียร์คนนี้มาคุมแมนยูมาก เพราะว่าการนำทีมมันชัดเจนมากนะครับ จริงๆเลยคนนี้สุดยอดมากชอบมากนะครับ ก็ตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวก็คือเริ่มวางให้นิวคาสเซิลน่ะค่อยๆไต่ไป เงินเยอะอยู่แล้วนะครับ เงินเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ขอเวลา เพราะช่วงนี้นิวคาสเซิลคือแบบโอ้ฟอร์มดีมากนะครับ ก็ต้องการเวลาอีกประมาณสัก สี่ห้า ปีในการวางรากฐาน อยากจะยิ่งใหญ่ให้เหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละ พูดถึงแมนยูอีกแล้ว อีกสองปีมาแมนยูดีไหม ชอบมากนะครับเอ็ดดี้ฮาวนะ คือถ้าหลุดจากนิวคาสเซิลน่ะก็คงเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษคนต่อไปแหละ ก็มาเจอกันได้ทุกวันนะครับ ในรายการคุยหลังเกมกับเฮียเอนะครับ แล้วก็เฮียเอก็มีช่องทีเด็ดฟุตบอลด้วยนะครับ เข้าไป search หาเลยว่าทีเด็ดเฮียเอนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับผมนี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ